สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของวันหยุดยาวนะคะ ไม่ทราบว่าทุกท่านทำอะไรกันบ้าง ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวคุณเองด้วยค่ะ เพราะยอดของผู้ติดเชื้อโควิดก็ยังพุ่งสูงขึ้นทุกวันอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็อย่าประมาทนะคะ พกแอลกอฮอล์และปิดหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ต้องออกจากบ้าน หรือทุกครั้งที่คุณต้องพบปะกับผู้คน และก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็มีดวงรายวันมาเสริมให้กับคุณอย่างนี้ทุกวันนะคะ ในการทำนายดวงรายวันเราก็จะทำนายโดยการเปิดไพ่ยิปซี หรือว่าไพ่ทาโร่จำนวน1ใบค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนของผู้ที่เกิดในวันต่างๆ การทำนายก็เป็นแบบภาพรวมคำทำนายที่ดีและไม่ดี ก็ขอให้คุณนำไปปรับใช้ปรับแก้ เพื่อให้เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด ซึ่งเราก็จะขอทำหน้าที่ในการไกด์ไลน์หรือแนะแนวทางให้กับคุณเพียงเท่านั้น เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ แต่ชีวิตของคนเราจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ทำอะไรไว้ เพราะปลูกสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นเป็นของแน่นอนอยู่แล้วค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับคำทำนายกันเลยค่ะ ไปเริ่มกันที่ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะ เลือกได้ไพ่ The Strength หรือว่าไพ่ของความแข็งแกร่งค่ะ วันนี้นะคะ คุณคงต้องเหนื่อยกับสิ่งที่คุณมีความรับผิดชอบ และคุณต้องใช้ทั้งความทุ่มเททั้งกายทั้งแรงกายแรงใจ รวมไปถึงมันสมองที่คุณต้องไตร่ตรองอย่างหนักและถี่ถ้วน จึงจะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ คุณควรที่จะลดทิฐิที่มีอยู่ลงสักหน่อยนะคะ เพราะไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเข้าไปยุ่งกับคุณ หรือว่าให้ความช่วยเหลือ แต่คุณก็สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างอยู่หมัดด้วยตัวของคุณเพียงคนเดียว ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและพลังอันแรงกล้าที่มีอยู่ในตัวคุณนะคะ จึงทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างไม่ยากเย็นค่ะ แต่ก็ขอให้คุณระวังในเรื่องของความดื้อรั้น และความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะคะ เพราะจะช่วยลดความขัดแย้งกับคนอื่นได้ค่ะ วันนี้คุณอาจต้องช่วงชิงแข่งขันในหน้าที่การงาน และคุณก็มีงานมาให้ทำตลอด แล้วงานของคุณก็มีความมั่นคงดีมากค่ะ สภาพทางการเงินก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็จะได้มาจากความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้ ก็เล่นเอาคุณเหนื่อยมากๆเลย และเรื่องของความรักวันนี้ไม่โดดเด่นหรือว่าไม่หวือหวาเลยค่ะ และในส่วนของสุขภาพก็สมบูรณ์แข็งแรงดีมาก อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้นะคะ ก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับนายทุนต่างๆ หรือเจ้าของกิจการค่ะ ทีนี้เราไปดูกันต่อในผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะ เลือกได้ไพ่ 4 ไม้เท้าหรือว่า The Four of Wands ค่ะ วันนี้ค่ะคุณจะได้รับความเชื่อถือจากผู้คนรอบข้างนะคะ หรือว่าได้รับเครดิตจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำมาตลอด และก็ได้เติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ มีการขยับขยายให้ใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิม และคุณก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองมากๆ แต่ความสำเร็จจะเกาะกุมหัวใจคุณไปได้หรือไม่นั้นก็อยู่ที่แรงใจในการฟันฝ่าอุปสรรคที่ไม่ย่อท้อและเลือกที่จะก้าวต่อไปของตัวคุณเองค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ ก็อาจมีการเริ่มก่อตั้งกิจการบริษัทห้างร้านเป็นของตัวเอง หรือว่าเพิ่มจำนวนหุ้นส่วนขึ้นมา หรือมีการขยายสาขามากขึ้น และการเงินก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนค่ะ หยิบง่ายใช้คล่อง แต่ก็ต้องมีเหลือเก็บด้วยนะคะ ในส่วนของความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ดีมีสุข หรืออาจมีบุตรธิดาให้ชื่นใจค่ะ สุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะ อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการจะมีความสำเร็จดีมากในวันนี้ค่ะ และเราก็ไปดูกันต่อค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน สำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ เลือกได้ไพ่3ไม้เท้าหรือว่า The Three of Wands ค่ะ วันนี้ค่ะคุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสาร หรือว่าพบปะกับผู้คนโดยทั่วไปนะคะ งานที่กำลังทำก็กำลังไปได้สวย แต่ว่ายังคงต้องสะสางปัญหาอยู่สักหน่อยค่ะ กว่าจะก้าวไปได้แต่ละก้าว และคงต้องให้เพื่อนร่วมงานมีใจพร้อมช่วยเหลืองานที่คุณทำอยู่ ก็จะก้าวหน้าและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะในความเป็นจริงแล้วค่ะ ไม่มีใครทำงานคนเดียวได้ตลอดเวลา ในส่วนของการงานนะคะ คุณต้องวิ่งเต้น หรือพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา ถึงจะทำให้งานของคุณสำเร็จได้ดังที่คุณต้องการ และการเงินของคุณก็มีมาไม่ขาดในวันนี้นะคะ หรือว่าได้รับเงินอยู่ตลอดค่ะ ความรักค่ะ คุณอาจได้กลับไปคืนดีกับคนรัก หรือว่าปรับความเข้าใจกัน ในผู้ที่แต่งงานแล้วก็อาจมีบุตรสร้างความยินดีให้กับคุณและครอบครัวค่ะ ในส่วนของสุขภาพก็แข็งแรงดีนะคะ อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้ค่ะ ก็เป็นงานที่เกี่ยวกับนายหน้าตัวแทนเซลแมน งานประชาสัมพันธ์ หรือว่างานโฆษณาค่ะ ทีนี้เราก็ไปต่อกันที่ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ เลือกได้ไพ่2ถ้วยนะคะ หรือว่า The Two of Cups วันนี้นะคะ คุณจะมีอารมณ์ที่สดชื่นแจ่มใส ปลอดโปร่งสบายๆค่ะ เป็นโอกาสดีนะคะที่คุณจะไปจีบหนุ่มหรือว่าสาวที่คุณถูกอกถูกใจและหมายตาเอาไว้ที่ไหนหรือเปล่าคะ ก็ขอให้คุณทำใจให้กล้าๆหน่อยค่ะ เพราะฝ่ายโน้นเขาพร้อมที่จะคบหาดูใจกับคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าดูว่าเขาก็พอที่จะมีใจกับคุณอยู่บ้างเหมือนกัน หรืออีกในหนึ่งค่ะ คุณอาจจะพบเพื่อนหรือว่ามิตรที่ดีเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่ง ในส่วนของการงานต้องออกวิ่งเต้นใช้เส้นสายกันสักหน่อยค่ะ จึงจะได้งานมา ในส่วนของการเงินอาจจะได้มาจากค่านายหน้าตัวแทนค่าคอมมิชชั่น หรือว่าเงินโบนัส หรือบางท่านอาจจะมีโชคแบบฟลุกๆในวันนี้ด้วยค่ะ และความรักก็อาจมีการมั่นหมาย ตีตราจองได้แต่งงานหรือการกลับไปคืนดีกับคนรัก หรือได้พบกับเพื่อนต่างเพศที่ดี มีไมตรีจิตที่ดีต่อกันค่ะ และสุขภาพในผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้ก็เกี่ยวกับการเป็นนายหน้าตัวแทน หรือว่าเซลแมนค่ะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ว่าดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เลือกได้ไพ่2เหรียญหรือว่า The Two of Pentacles ค่ะ วันนี้นะคะ การเงินของคุณอาจจะติดขัด หรือว่าคุณอาจจะต้องหมุนเงินน่าดูค่ะ จนถึงขนาดที่อาจจะถึงขนาดว่าจับแพะชนแกะเลยก็ว่าได้ ในวันนี้นะคะ อาจมีคนมาขอยืมเงิน หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณนั่นแหละค่ะ ที่ต้องไปยืมเงินใครสักคน ทางที่ดีนะคะ คุณควรจับจ่ายอย่างรอบคอบ เพราะอะไรก็ไม่แน่นอนในช่วงสถานการณ์เช่นนี้นะคะ งานที่รับผิดชอบอาจจะไม่บรรลุเป้าเท่าที่ควร บางอย่างยังมีการติดขัดอยู่ เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปจะดีที่สุดค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ คุณคงต้องใช้ความรอบคอบให้มากค่ะ เพราะอาจเกิดการพลิกล็อกไม่เป็นไปอย่างที่ตกลงกัน ในส่วนของการเงินนะคะ ไม่คล่องตัวค่ะ มีแค่พอหมุน ต้องประคับประคองให้ดีๆนะคะ ในส่วนของความรักต้องระวังการใช้อารมณ์ที่มากกว่าเหตุผล เพราะอาจมีปัญหามีปากเสียงกันได้ แต่ไม่ถึงขั้นเลิกรากันค่ะ ในส่วนของสุขภาพก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน แต่ก็น้อยกว่าการทุกข์ใจในวันนี้ค่ะ อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้เป็นอาชีพที่ต้องวิ่งเต้นแทนคนอื่น หรือว่าอาชีพนายหน้า แล้วก็ไปต่อกันที่ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร เลือกได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้าค่ะ The Page of Wands วันนี้งานของคุณนะคะต้องอาศัยความรอบคอบ ความละเอียด อาจทำให้คุณยุ่งยากขึ้นมาสักหน่อยค่ะ เพราะเป็นงานที่คุณเพิ่งเริ่มต้น อาจจะยังไม่ชิน แต่ก็ขอให้คุณใช้ความพยายาม ความตั้งใจ ความละเอียดรอบคอบ ผลดีจะส่งถึงตัวคุณแน่นอนค่ะ เรียกว่าเริ่มต้นดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ หรือว่าในวันนี้คุณอาจได้รับข่าวดี ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน และในส่วนของการงานนะคะ คุณอาจมีการริเริ่มงานใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มว่างานของคุณจะไปได้ดีในอนาคต การเงินก็เริ่มดีขึ้นกว่าแต่ก่อนค่ะ ส่วนความรักคุณอาจเพิ่งที่จะเริ่มต้นคบหาดูใจกับใครบางคน สุขภาพก็แข็งแรงดี อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้ก็เกี่ยวกับการเรียนการสอนการศึกษาต่างๆค่ะ ทีนี้เราไปดูกันที่ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เลือกได้ไพ่7ไม้เท้า หรือว่า The Seven of Wands วันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องพบกับคู่แข่ง หรือว่ามีความขัดแย้งเกี่ยวกับอะไรก็ตามค่ะ แต่คุณจะเป็นผู้ที่ได้เปรียบอยู่เสมอนะคะ ทั้งเพื่อนร่วมงาน เจ้านายคู่แข่ง แม้แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดจากความคิดของตัวคุณเองก็ตามค่ะ วันนี้นะคะ อาจทำให้คุณเพลียงพล้ำจนถึงขั้นล้มทั้งยืนเลยก็ว่าได้ ถ้าหากว่าคุณลืมที่จะใช้สติแล้วก็ใจเย็นค่ะ ทางที่จะช่วยคุณได้นะคะ ก็คือคุณต้องใช้สติและจิตใจที่สงบร่มเย็นเท่านั้นนะคะ ที่จะฟันฝ่าไปได้ แต่ด้วยความที่คุณนะคะ มีเลือดนักสู้อยู่เต็มตัวอยู่แล้ว คำว่าถอยไม่มีอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ในส่วนของการงานค่ะ คุณอาจได้ทำงานที่ต้องแข่งขันกับคนอื่น หรืองานที่อยู่ไม่ประจำที่ การเงินวันนี้คุณอาจได้รับเงินแบบฟลุกๆก็เป็นไปได้ ความรักนะคะ คงต้องลงทุนลงแรงกันสักหน่อยค่ะ ถึงจะชนะคู่แข่ง และในส่วนของสุขภาพ ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหนัก หรือจากการต่อสู้แย่งชิงในสิ่งที่คุณต้องการ อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้นะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการทุกประเภทค่ะ และสุดท้ายค่ะ ไปดูกันที่ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ เลือกได้ไพ่3ดาบ หรือว่า The Three of Swords วันนี้นะคะอาจมีเรื่องให้คุณต้องหงุดหงิดในหัวใจค่ะ แถมไม่เป็นไปดังที่คุณคิดนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ชอบสร้างปัญหาให้คุณต้องยุ่งเหยิงจนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ อาจถูกหักหลัง ถูกอิจฉาริษยา ถูกใส่ร้าย ใส่ความ ถูกโยนความผิด ทำให้คุณเสียอารมณ์สุดๆค่ะ จิตใจเศร้าหมองก็ขอให้คุณใจเย็นๆเอาไว้นะคะ การงานระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่ยากต่อการประนีประนอมหรือว่าปรับความเข้าใจกัน ในส่วนของการเงิน ระวังการถูกโกงเงินขาดมือ ความรักก็อย่าใช้อารมณ์ค่ะ เพราะจะกลายเป็นการทะเลาะไม่รู้จักจบสิ้น สุขภาพก็ขอให้ระวังทั้งของตนเองและคนในครอบครัว หรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจปอดหรือภูมิแพ้ อาชีพที่โดดเด่นในวันนี้ค่ะ ก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับกฎหมายทนายความ หมอผ่าตัด สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ